สวัสดีครับ นี่คือ S-DIMENSION นะครับสำหรับในวันนี้ครับผมมาอยู่กับตัวนี้เลยครับ mechanical keyboard เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคีย์บอร์ดไซส์ที่ไม่ได้เล็กและก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับแต่ยังมีในเรื่องของ numpad ตัวนี้มาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขต่างๆนะครับรวมไปถึงบวกลบคูณหารเนี่ยเขาก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับกับตัว numeric ตัวนี้นะครับส่วนตัวที่ผมสั่งมาตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Brown Switch นะครับบริเวณในกล่องเนี่ยนอกจากตัวสายที่เป็นในเรื่องของนี่เลยนะครับ ยู เอส บี Type A นะครับเป็นตัว Type C นะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเชื่อมต่อผ่าน Type C นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวสวิตช์นะครับ Brown Switch มาให้ด้วย สอง อันนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับก็จะเป็นสวิตช์แบบประมาณนี้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับให้มา สอง อันนะแล้วก็มีในเรื่องของ อที่เปลี่ยนตัว keycap นะครับแล้วก็ตัวสวิตช์ด้วยนะครับก็สามารถ ใช้ตัวนี้ได้นะครับ อ่ะนะครับก็ Brown Switch ตัวนี้ นี่ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเป็นตัว Brown Switch อ่าก็สามารถถอดเปลี่ยนในเรื่องของ keycap ได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่กลับเข้าไปก่อนนะ ส่วนสายครับอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้ได้ในเรื่องของการเชื่อมต่อ Type C นะครับก็ตัว Connect Keyboard เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับก็อยู่บริเวณด้านข้างซ้ายนะครับเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับต่อมาเรามาดูเรื่องวัสดุกันครับวัสดุของรุ่นนี้ครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าดูค่อนข้างแข็งนะ นี่ฮะดูแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านล่างครับก็จะมีในเรื่องของ ตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวที่ค้ำคีย์บอร์ดนะครับก็ดูค่อนข้างแข็งแรงครับนี่ฮะ ดูแข็งแรงประมาณนึงเลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวยางรองตรงนี้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของวัสดุตัว keycap นะครับอันนี้ผมลองนี่ถอดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น พี บี ที นะครับก็ดูค่อนข้างแข็งแรงนะแล้วก็ดีไซน์เขาก็จะมีการเว้าให้รับกับมือแล้วด้วยนะครับประมาณนี้เลยนี่นะครับในเรื่องของ keycap มาตรฐานนะครับที่ติดมาจากโรงงานนะครับส่วนงานประกอบครับตัวนี้อันนี้ต้องพูดถึงนิดนึงคือนี่เลยนะครับสังเกตได้ว่าตัวขอบต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แนบสนิทกันมากนะครับยังมีความแบบห่างอยู่นิดๆนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะตัวที่ผมสั่งมาตัวเดียวหรือว่าเป็นอะไรยังไงนะครับแต่ว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันประมาณนี้ นะครับมันก็จะมีความแบบเนี่ยฮะไม่สนิทอยู่บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวอื่นเป็นหรือเปล่า นะครับแต่ว่าตัวนี้ มีให้เห็นนะครับประมาณนี้เลย แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสครับเวลาเราใช้งานเราก็นี่นะตั้งไกลๆอย่างนี้อยู่แล้วก็อาจจะไม่ซีเรียสตรงนี้ก็ผ่านไปก็ได้นะครับสำหรับในเรื่องของตัวงานประกอบนะครับแต่ส่วนอื่นครับก็ต้องบอกได้เลยว่าก็ค่อนข้างเนี้ยบอยู่ประมาณนึงครับเนี่ยฮะ สมกับ ราคาไม่เกินพันอยู่นะครับเนี่ย ส่วนอื่นๆนะครับงานประกอบส่วนอื่นๆก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับวัสดุก็ดูแข็งแรง ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับในเรื่องของตัววัสดุกับดีไซน์นะครับในส่วนต่อมาครับเป็นส่วนของตัวโหมดไฟ อาร์ จี บี ครับตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนนะครับที่ปุ่มฟังก์ชัน Alternate อย่างนี้ก็ได้นะครับก็เปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเราต้องการสีอื่นเนี่ยก็สามารถปรับที่ปุ่มฟังก์ชันได้เช่นเดียวกันครับก็สามารถกดฟังก์ชัน Control นะครับก็เป็นการเลือกสีอื่นแบบนี้ก็ได้นะครับในโหมดที่เราชอบอะไรอย่างนี้นะครับอย่างตัวนี้เป็นโหมด Static ก็คือโหมดสีแบบนิ่งๆไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนะครับอ่าก็สามารถเปลี่ยนสีได้ประมาณนี้ นะครับ อ่า ปรับความสว่างได้ครับ อ่าอันนี้สูงสุดแล้วนะครับทีนี้ต่อมาเราก็มาพูดถึงเรื่องของความสว่างไฟกันเลยนะครับคือไฟเนี่ยมันก็สว่างประมาณนึงแหละครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของอ่าตัว keycap ที่เขาให้มาเบื้องต้นนะครับอันนี้ไฟเขาจะไม่ได้ทะลุในส่วนตัวอักษรภาษาไทยนะครับเนี่ยมันจะแบบเนี่ยแทบไม่ไม่ทะลุเลยแทบไม่ทะลุเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวอักษรไทยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอักษรอิงเนี่ยก็ทะลุปกตินะครับเดี๋ยวเราลองเอาไปสีอื่นดูนะครับสีอื่นก็แทบจะไม่ค่อยทะลุเลยนะครับสำหรับตัว ภาษาไทยนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้เผื่อใครแบบคิดว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วอักษรไทยต้องทะลุด้วยอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ฝากไว้พิจารณานิดหนึ่งนะครับสำหรับตัว keycap จากโรงงานที่เขาให้มานะครับส่วนนอกเหนือจากการปรับไฟที่คีย์บอร์ดแล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะปรับที่ซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับเขาก็จะมีซอฟต์แวร์ให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดได้อย่างตัวนี้เป็น k500 b94 นะครับก็ไปดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ k500 b94 มาใช้ได้เลยนะครับก็จะมีให้ปรับในเรื่องของไฟเหมือนกันนะครับความสว่างความเร็ว ในการเคลื่อนที่ของไฟต่างๆก็ปรับได้เช่นเดียวกันครับกับตัวซอฟต์แวร์ของตัว คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับในส่วนต่อมาครับเรามาดูในเรื่องของการทดสอบการเล่นเกมนะครับหรือว่าการใช้งานจริงกันบ้างนะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเท่าที่ผมได้ลองทดสอบไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับอย่างเกม เอฟ พี เอส ที่ผมได้ลองเล่นไปเนี่ยก็ถือว่ากดค่อนข้างดีเลยนะครับปุ่มค่อนข้างนิ่มนะครับเวลากดก็ไม่ได้รู้สึกถึงความที่แบบมันต่อต้านนิ้วอะไรมากนะครับก็ถือว่าได้ feeling การกดที่ค่อนข้างดีประมาณหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับส่วนในเรื่องของการพิมพ์ครับก็ค่อนข้างพิมพ์สนุกนะเพราะว่าตัว keycap ของเขาเนี่ยค่อนข้างเว้ารับมือเราเลยนะครับก็พิมพ์ง่ายประมาณหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการพิมพ์นะครับส่วนเสียงครับจะเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปทดสอบการพิมพ์กันเลยครับ และทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว mechanical keyboard เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างตัว k500 b94 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น mechanical keyboard นะครับในงบประมาณไม่เกิน พัน นะครับก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อย กว่าบาทถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่แอปพลิเคชันนะครับแต่ส่วนตัวที่ผมไปได้มาเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อย กว่าบาทอะไรอย่างนี้นะครับก็ไปได้มาเมื่อเดือนที่แล้วนะก็คือเดือน สิบเอ็ด ของปี ยี่สิบ สาม นะครับก็โดยรวมสำหรับผมแล้วก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดเกมมิ่งนะครับในขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากและก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับก็มีในเรื่องของ number pad มาให้ด้วยนะครับถูกใจสายที่ใช้ตัวเลขบ่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับใช้พื้นที่ในการวางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็จะใช้พื้นที่เนี่ยน้อยกว่าคีย์บอร์ดไซส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับก็หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัว เค ห้าร้อย นะครับก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับและสำหรับคลิปต่อไปนะครับผมจะมีอะไรมารีวิวนะครับแนะนำรีวิวนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ